สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านพบกับพี่เอใสอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เอใสอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ vitechange นะคะ ผลิตภัณฑ์ vitechange เนี่ยคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากแอลกลูตาไทโอนผงคอลลาเจนจากปลาปลาสารสกัดจากเม็ดองุ่นสารสกัดจากเปลือกสนสารสกัดจากมะเขือเทศสารสกัดจากแอปเปิลนะคะซึ่งคุณโบเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณโบเนี่ยเป็นคุณหมอซึ่งคุณโบเนี่ยได้คิดค้นสูตรและส่วนผสมที่ดีที่สุดนำมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ vitechange เนี่ยนะคะคอนเซปต์ของเขาคือของขวัญจากสวรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงนะคะวิธีทานทานยังไงสองเม็ดสำหรับสัปดาห์แรกนะคะทานก่อนนอนนะส่วนสัปดาห์ต่อไปทานวันละเม็ดเท่านั้นราคาไม่แพงนะราคาไม่ถึงพันค่ะเก้าร้อยหกสิบบาทเองเพราะเออทานแล้วได้อะไรนะคะช่วยทำให้ผิวขาว อย่างเปลี่ยนแปลงนะคะผิวเนียนมีออร่ากระจ่างใสนะคะลดสิวจุดด่างดำผิวหมองคล้ำรอยแดงจากสิวนะคะแล้วก็ฝ้ากระนะคะสู้แดดผิวเนียนเด้งเต่งตึงบำรุงสุขภาพต้านอนุมูลอิสระขจัดสารพิษในตับอีกด้วยนะคะแล้วก็ยังฟื้นฟูระระบบภายในของเราเนี่ยได้ดีทำให้หน้าใส ผิวผุดผ่องแล้วก็สิวหายด้วยนะคะ ทำให้เราสวยอะเราสาวเราขาวเราโดดเด่นมาจากภายในและขาวไปทั้งตัวมีสุขภาพที่ดีอีกด้วยนะคะปลอดภัยมีอย.นะคะเห็นผลได้ในกล่องเดียวนะคะแค่ขาวก็ดูดีแล้วค่ะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะค่ะปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี เรียบร้อยแล้วนะคะมีอย.เรียบร้อยอ่ะแล้วก็ดูส่วนผสมเลยนะคะแอลกลูตาไทโอนผงคอลลาเจนจากปลาสารสกัดจากเม็ดองุ่นสารสกัดจากเปลือกสนสารสกัดจากมะเขือเทศวิตามินซีวิตามินอี โคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะส่วนผสมของนางคือนางจะเอาส่วนผสมที่เด่นๆเนี่ยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสมาเป็น ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะอ่ะถามว่าถามพี่เอใสว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะคะน้องๆสามารถ add ไลน์ได้ที่ bow จุด วี ซี เก้าหกเก้า นะคะ โบจุด วี ซี เก้าหกเก้า หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะคะที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก เก้า เก้า หก หก สี่ นะคะเดี๋ยวพี่เอใสจะเขียนไว้บนหัวคลิปนะคะซึ่งไอเนี้ยตัวเนี้ยพี่เอใสกินกินแล้วหมดหมดไปแล้วสองกล่องนะกล่องนี้ขึ้นกล่องที่สามรู้สึกว่ามันดีแล้วก็ผิวพรรณเต่งตึงแล้วก็สิวสิวเม็ดเล็กๆมันหายแล้วก็รูขุมขนกระชับเนาะรู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์นี้ก็เลยมารีวิวยังไงก็ขอขอบคุณคุณโบนะคะที่เป็นคุณหมอคิดค้นผลิตภัณฑ์เนี้ยขึ้นมาผลิตภัณฑ์ดีๆมอบให้แก่เรานะคะภายใต้คอนเซปต์ของขวัญจากสวรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงค่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ